ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ของชีวิต มีน้ำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ตั้งแต่ยุคแรกที่กำเนิดโลกขึ้นมา ก็จะพูดถึงคำว่าน้ำ น้ำคือชีวิต ไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นทุกบ้านก็จะมีน้ำ ตั้งแต่สมัยโรมันนะฮะ ความเจริญเกิดขึ้นด้วยระบบการส่งน้ำไปตามท่อ ไปตามจตุจักร ทุกคนก็ใช้น้ำจากส่วนกลาง ปัจจุบันนี้ บ้านทุกหลังก็จะมีระบบน้ำ ภาษาชาวบ้านหรือภาษาทางการคงต้องเรียกว่าน้ำประปา ก็มีประปาหลายแบบนะครับ เช่น ประปาหมู่บ้าน เมื่อมีประปาก็สามารถเอามาหล่อเลี้ยงชีวิตในบ้านได้ อาจจะปลูกผักเพื่อการดำรงชีพ เพราะผักก็จะเป็นอาหาร อาจจะปลูกต้นไม้เพื่อความสวยงาม เพื่อความเจริญหูเจริญตา เพราะเรามีชีวิต ก็พอดีได้พื้นที่มา ก็เอามาทำสวนต่อจากเดิม ก็ทำให้มันมีชีวิตด้วยการรดน้ำ แล้วก็มีทางเดินเข้าไปชมว่าเป็นยังไง ปลูกหญ้าเป็นยังไง โตไหม ก็มีแดด มีแสง มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ก็จะออกรากไปตาม